ผมจะต้องสร้างบ้านบนหินนะนะครับมาวันใดวันหนึ่งแผ่นดินวงแผ่นดินไหวมันจะไม่ถล่มลงไปข้างล่างใช่ไหมเนี่ยโยโฮ กราบสวัสดีชมทุกท่านที่ครับแล้วสู่คอมพิวแกนนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม House Builder นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อตามช่องผมมี หนึ่งพัน คนแล้วขอบคุณทุกคนมากกันนะครับที่เข้ามาติดตามกันนะครับผมก็สวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกคนด้วยนะครับก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับผมมากลับมาต่อกับเกมสร้างบ้านนะครับหลังจากห่างหายไปนานกับบ้านยูโรเปียนนะครับวันนี้มีเคสพิเศษนะครับก็คือการสร้างบ้านบนหินนะครับทุกคนทุกคนเห็นหินก้อนนั้นไหมนั่นแหละผมจะต้องสร้างบ้านบนหินนะนะครับมาเราต้องไปไหนก่อนนะรู้สึกว่าเหมือนเขาจะให้เราขับไปซื้อของก่อนนะครับไปเลยลุยเป่งๆถึงแล้วครับโอ้ยมันจะเป็นโรงตัดไม้หรือเปล่านะครับเออจะต้องเตรียมของนะทุกคนแล้วก็เพราะว่าไอหินเนี่ย <laughs> คือมึงไม่ไปสรรหาที่มันดีๆวะไม่เป็นไรครับเราสร้างบ้านบนพื้นเยอะเกินแล้วเรามาสร้างแบบที่แปลกๆบ้างดีกว่าเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อนะครับมาเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะกลับไปหาบ้านตรงนู้นกันเออคือตอนมามารถแต่ตอนกลับเดินเราก็ได้นะครับทุกคนนี่ข้างบนนั้นคือที่เราต้องขึ้นไปสร้างนะครับแล้วเขาจะมีตัวเหมือนลูกรอกนะครับหรือว่าเป็นลิฟต์เนี่ยในการขึ้นไปข้างบนนะครับน่าต้องขึ้นลงบ่อยนะถ้าของข้างบนไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยโอ้โหนี่ไงแล้วก็ไปไงครับเนี่ยคันยงคันโยกหรือเปล่าฮัลโหลเอ่อ smash อ๋อเขาบอกให้ทำลายหินพวกนี้ทิ้งไปก่อนอย่างนั้นเหรอมันเกะกะทางนี่แน่เกะกะทางเกะกะทางนี่นี่นี่ทุบทุบไปเลยทุบไปเลยทุบทุบทุบครับระเบิดระเบิดเลยนี่นี่นี่หัวเข้าไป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 เออหลังจากที่ผมไปทุบเกมมานี่มาทุกคนอะไรนะเกมทำความสะอาดบ้านมานะครับมาทุบหินที่นี่ต่อและไงต่อครับโอ้โหคือต้องทุบให้แหลกว่างั้นเถอะเออ yes ไม่เหลือซากแล้วแล้วก็ให้ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าเออนี่ต้องอันนี้นี่เอ๊ะกดเลยนี่ลิฟต์โอ้โหสร้างบ้าน <laughs> มีลิฟต์ขนขึ้นไปด้วยดูท่าจะลำบากนะครับหลังนี้โอ้ยมีเอียงด้วยเหรอจ๊ะโอเคสวัสดีครับอ่าตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนการสร้างบ้านไอ้ญี่ปุ่นไหมใครใครใครได้ดูแบบศาลาญี่ปุ่นนะครับน่าจะเป็นแบบเดียวกันอย่างแรกเลยต้องเอาเอาไม้นะครับมาทำตรงนี้อ๋อไม่ใช่ก็คือต้องขุดเหรออ่าขุดหินขุดหินลงไปทำฐานรากก่อนนี่ขุดเจาะลงไปเลยครับแล้วคือวันวันใดวันหนึ่งมันจะ <laughs> วันใดวันหนึ่งแผ่นดินวงแผ่นดินไหวมันจะไม่ถล่มลงไปข้างล่างใช่ไหมเนี่ยหลังนี้มันปลอดภัยจริงใช่ไหมวะมาขุดลงไปนะครับสี่เสาสี่เสานี้พอไหมน่าจะไม่พอครับนี่หกเสาเข้าไปเฮ้ยแล้วคือตรงนี้มันโอเคจริงปะวะ <laughs> แล้วคือมันเจาะริมเกินพี่มันเสี่ยงมากเลยนะครับโอ้โหแล้วเป็นรูข้างล่างเลยด้วยเอาแล้วไง รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีกับบ้านหลังนี้อะแล้วเดี๋ยวไม้ไม้ตรงนี้มันมันมายังไงนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมือเปล่าก่อนอ่าต้องลากไปใส่นะครับอ๋อนี่คือนี่โยนเข้ามาเลยนี่เป็นไงล่ะโยนเข้าไปก่อนนะครับตรงนี้อึ๊บ อึ๊บลงไปตรงนี้ชืบโอ้ยไม่ใช่ผมยังไม่ได้พาดคานเอาไปลงหลุมให้หมดก่อนนะครับทำเสาก่อนแสดงว่าเสานี้มันทะลุลงไปถึงข้างล่างแน่เลยทุกคนน่าจะถึงพื้นอะใช่ปะไหนดูซิถึงไหมเนี่ยถ้าผมล่วงไปจะจะยังไง <laughs> ไม่เป็นไรไม่ร่วงหรอกมาเอาเสาไปพาดไว้ก่อนนะครับทำเสาก่อนโอ้เสาเสร็จแล้วเหมือนจะมีพาดชายคาด้วยเหรอแบบว่ายื่นไปข้างนอกด้วยเหรอ <laughs> ชีวิตมึงสุ่มเสี่ยงจังเลยวะกับการอยู่บ้านหลังเนี้ยมาไหนมาดูแล้วกันว่ามันจะรอดไหมครับหลังจากเราแหกกฎฟิสิกส์มาหลายหลายด่านแล้วมาแปะเข้าไป ไหนต่อไปต้องยิงตะปูนะครับยิงตอกตะปูลงไปข้างในนี้ไม่เป็นไรครับ perk ผมเยอะมากเนี่ยหวิงหวิงหวิงโคตรเร็วอ่ะคือเราเราจะฝากชีวิตไว้กับตะปูแค่สองอันนี้จริงเหรอ <laughs> เราจะฝากชีวิตเอ่อไว้กับตะปูแค่ไม่กี่ไม่กี่ด้ามไม่ไม่ไม่กี่ชิ้นนี้เหรอโอเคต่อมาต้องใช้ไม้น่าจะเป็นไม้ตัวนี้นะครับขึ้นเสาอ่าฮะทำไมมันออกแนวเป็นเหมือนไม่ใช่บ้านนะคุณมันเหมือนจะเป็นศาลาหรือเปล่าหรือว่ามันมีสร้างบ้านอีกที่หนึ่งหรือเปล่านะครับตอนนี้คือแมปนะปลดล็อกเยอะมากนะครับมีบ้านไม้ไผ่แล้วก็เหมือนจะมีบ้านที่แบบว่าเป็นทำเป็นยานอวกาศด้วยคือมีเพียบมีเพียบทุกคนเกมนี้ตอนแรกก็แบบนึกว่ามันจะสร้างแบบ สามสี่ หลังใช่ไหมสุดท้ายเพียบเลยไปพาดคานแล้วก็แปะแผ่นเพจนะครับล็อกไม้เสากับไม้เอ่อฐานล่างนะครับ ยิงมันๆเลยแต่มันก็อาจจะมันก็อาจจะยังนะที่มันจะแข็งแรง <laughs> มันก็อาจจะยังนะโอเคไม่เป็นไร เชื่อดิว่าบ้านนี้มันน่าจะทนแดดทนฝนทนลมได้เอ่อไม่นานหรอกครับ <laughs> โอเคต่อมาต้องเอายิงล็อกข้างบนใช่ไหมล็อกคานเออเราสามารถเอาเรียกอะไรนะเราฝากคานทั้งอันนะครับแท่งนี้ไว้กับตะปูสองดอก <laughs> โอ้โหชีวิตเอ่อต่อมาทำอะไรต่อครับตะปูก็ตอกไปหมดแล้วหรือว่าตอกยังไม่สุดเอ่ยมีมีด้ามไหนที่ผมยังตอกไม่เข้าไหมครับโอเคตรงนี้ Screw the wooden ก็นี่เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคครบแล้วทุกด้านนะฮะแล้วประเด็นคือตอนนี้ต้องไปตัดไม้นะครับแล้วก็มาทำเป็นพื้นเพราะว่าเรามีเลื่อยเลื่อยโต๊ะอยู่นะครับไปเลยไปตัดไม้กันโยโฮ เอื้ออุ้ยไม่ตายไม่ตายอย่างนี้ก็หลามเลยแต่ว่าผมมี skill ตัดไม้แล้วได้สามต้นนี่หว่า <laughs> ผมมี skill ตัดไม้แล้วได้สามต้นนี่หว่าโอ้ยอย่างนี้เร็วนะครับตัดไปก่อนแต่ว่าในตัวนี้เหมือนจะเก็บได้แค่ประมาณยี่สิบต้นไหมนะขอเก็บไปด้วยแล้วกันนะครับขออนุญาตเก็บเก็บไปโรยเก็บไปเลยแล้วไม้ไม่ต้องปอกด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวต้องตัดเพิ่มอีกนิดนึงไปตัดไม้ข้างบนกันดีกว่าครับเรียบร้อยจ้ามาใส่ไม้เข้าไปนี่เอาเอากองไว้สูงก่อนมันจะได้แบบ auto ได้นะครับแต่ว่าทุกคนผมให้ดูอะไรข้างล่าง <laughs> โคตรเซียนอ่ะตัดตัดมาเยอะแบบเยอะมากๆอะครับไม้ข้างล่างเนี่ยโอเคนี่เอาขอขอขอทิ้งไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคือมันเยอะจัดเอามาเผื่อคือขี้เกียจเดินไปเดินมาไงแล้วก็เออเก็บไม้มันเก็บไม่ได้ด้วยโอเคจึ๊บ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 เก็บไปก่อนนะครับเราจะใช้ไม้ได้แบบสิ้นเปลืองมากๆเลยนะผมจะพาดไปแบบว่าไม่ต้องวัดไม่ต้องตัดเลยนะครับคือคือแบบว่ามีก็พาดไปก่อนแล้วก็ส่วนเกินก็เดี๋ยวค่อยให้มันตัดให้นะครับเกม <laughs> แล้วก็ถ้ามันร่วงไปข้างล่างก็อืมไม่ต้องใช้เพราะเรามาเยอะมากนั่นไงไปแล้วหนึ่งแผ่นโอเคตามที่คาดไว้ว่ามันร่วงข้างล่างแน่นอนโอ้โหปึ๊บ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 นี่พอดีเป๊ะแล้วก็สิบสามแผ่นนี้น่าจะพอปะมีไม่มีเกินนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามสองหนึ่งอ่าไม่พออุ้ย <laughs> มีฝั่งนี้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวนะมันเกินหน้าหลังเลยแล้วเหมือนจะเหมือนว่าไม้จะเยอะเกินแต่ว่าตรงนี้อาจจะต้องปล่อยลงไปข้างล่างนะ อาจจะต้องปล่อยลงไปข้างล่างนะโอเคต่อมาตรงนี้ทำเป็นเฟรมนะครับเฮ้ยหรือว่าเขาจะเอาไอ้นี่ป่ะทุกคน ไอ้ตัวตะข่ายอ่ะเหมือนแบบที่เขาชอบเอาตะข่ายไปไปนั่งเล่นแบบริมชายอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นกระจกวะไม่แน่ไม่แน่แต่ตอกตอกตะปูเยอะมากก็อาจจะแข็งแรง <laughs> ก็อาจจะแข็งแรงนะตรงนี้อาจจะแข็งแรงแต่ไอ้ตรงเสาไม้ที่พาดมาเนี่ยอาจจะไม่นะครับปึ๊บตอกเข้าไปตอกปูเข้าไปหูจะตอกรอบจริงว่ะอืมนี่ใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปอาเคอ่าทุกคนเป็นกระจกเหรอ <laughs> เชี่ยสภาพน่ากลัวจัดโอเคไม้อะไรครับไม้เยอะครับไม้ผมเยอะนี่นี่ตัดไปเลยเกินเกินมาไปเก็บเพิ่มก่อนนะครับแล้วก็อุ๊ยไม้นี่คือแบบเพียบมา พาดแบบว่าไม่ไม่ต้องไปดูเลยว่าอันไหนมันเกินนะครับช่างช่างช่างมังไปช่างมังไป เก็บเอาเท่าที่ได้นะครับเราเน้นงานเร็วนะครับอันนี้โอ้แล้วมันกระจกทุกทิศเลยเหรอสวยนะทำเป็นเล่นไปอันนี้ต้องทำอะไรครับเนี่ยหุ้ยเกาะอิฐด้วยเหรอ แล้วอิฐบล็อกนี่ผมจะต้องสั่งมาใช่ไหมคือจะต้องไปเอาข้างล่างใช่ไหม เอ่อใช้สี่ร้อยก้อน โหเสีย สองพัน ไม่ได้สี่ร้อยก้อนเหรอแพงจัดในรถมายังครับอุ้ยคันเดิมเลย <laughs> เชื่อไหมว่าว่ามันว่ามันคือเขาเรียกอะไรนะ ว่ามันคืออาเจกอาเจกคนเดิมอ่ะผมว่าน่าใช่ขอทิ้งไม้แป๊บนึงนะครับเยอะเยอะเกินบางทีก็ตัดมาเยอะเกินไปเลยกระโดดลงไปเลยแต่ว่าตรงนี้ต้องกดอันนี้ให้มันไปข้างล่างนี่ครับปึ๊บเจกผมมาแล้ว โอเคขอบคุณครับโอ้โหอันนี้ล้อติดหล่มมะเนี่ยไหนใช่ปะใช่คนเดิมปะเออใช่เลย <laughs> ใช่เลยนะครับคนนี้คนเดิมเจกคนนี้คนเดิมกออีดเข้าไปหูแล้วคือ skill ผมมันเยอะจัดอะทุกคนดูดิ <laughs> คือป่าทีเดียวอิฐมันเต็มกำแพงแล้วไป yes เรียบร้อยจ้าโอ้โหไม่พอ ขออนุญาตสั่งมา อีกสักอันนี้คืออะไรอะ Railing Solar Roof ด้วยเหรอมันจะเป็นสิ่งที่ต้องใช้แน่เลยงั้นผมเดี๋ยวนะที่นี่มีที่ขายของไหมครับ เหมือนว่าจะไม่มีที่ขายของผมว่าน่าต้องสั่งมาทีละออเดอร์เอ้ยอาเจกมาแล้วแป๊บนึงนะ you overload โอ้ยน้ำหนักเกินขอแปะกำแพงนี้ก่อนนะครับเริบๆเดี๋ยวไปเอาของข้างล่างก่อนผมว่าบางทีเราก็ไม่น่าจะต้องหาที่สร้างบ้านให้มันลำบากอย่างนี้นะครับคือถ้า ถ้าแบบสมมติอยู่ข้างบนแล้ววันใดวันหนึ่งไอ้ลิฟต์มันพังเนี่ย มันจะลงไปยังไงวะ เฮ้ยแล้วมีหลังคาด้วย
Congratulations!
มันจะลงไปข้างล่างยังไงวะทุกคนเอ้ยแต่ผมเจอนี่แล้วจุดขายนะครับนี่ sell point คือปกติ sell point มันจะกลายเป็นถังขยะใช่ไหมแต่ว่า map นี้เหมือนจะกลายเป็นเอ่ออะไรสักอย่างนะครับ sell point โอเคตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวพาดหลังคาครับโอเคพาดหลังคาไปชึบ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 ถ้าเกินก็เดี๋ยวค่อยเอามาใส่เพิ่มนะครับปึ๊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 บโอเคครบละโอ้ยเลื่อยอีกละเลื่อยเสียงดังมากดังแบบดังสุดๆโอเคมาเขาตัดไม้ส่วนเกินให้เราแล้วโอ้โหเราเพียบเลย <laughs> แล้วไม้ส่วนเกินคือเพียบจัดโอเคเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตขึ้นไปดูข้างบนได้ไหมเอ่ยขึ้นไม่ได้เหรอเนี่ยอ๋อกดบันไดได้ครับโอ้โหเราต้องใช้ไม้ เหมือนจะเป็นไม้ตัวนี้นะน่าจะเป็นไม้ตัวนี้นะครับที่เขาให้เราอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าใช่หรือเปล่านี่ไหมเอ่อไม่ใช่อันนี้น่าเหมือนจะเป็นไม้หลังคานะครับไม้ตัวนี้ ไม้นี้ก็ไม่ใช่ว่ะหรือว่าจะเป็นไม้นี้วะนี่นี่ไม้ใหญ่แน่เลยอ๋อเอาไม้ใหญ่อ่ะใช่ครับไม้ใหญ่ไปพาดแล้วก็เดี๋ยวต้องน่าจะยิงน็อตด้วยไปข้างบนเออทำเพิ่มหมอสองชั้นอย่างนี้ต้องหาอิฐเพิ่มไหมแต่ผมว่าจริงๆน่าจะเป็นกระจกล้วนเนาะไอเพจแล้วก็ขันสกรูยึดล็อกไว้นะครับแต่ว่ามันก็สวยนะทุกคนมันแบบ เหมือนจะเป็นระเบียงชั้นสองนะครับแต่ใดๆคือวิวข้างนอกแม่งแบบดีจัดๆเลยวิวแบบสวยมากๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตยึดไปก่อนยึดยึดโจ๊ะโจ๊ะผมชอบเสียงมากเลยว่ะเสียงมันดูแบบรื่นหูมากเลย <laughs> โจ๊บโอเคน่าจะเหลืออีกสองเสานะครับตรงนี้จะยาวเข้าไปนะครับทุกคนมาอยู่กังเยาเยาอยู่กังเยาเยาจิ้มจิ้มจิ้ม แล้วก็เหลืออีกเสาหนึ่งนะครับก็อีกประมาณสักสี่จุดนะนี่ตรงนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยฝั่งนู้นนะครับเหมือนจะเป็นระเบียงนะอันนี้น่าจะเป็นหรือว่าข้างบนเป็นห้องนอนวะ ไม่แน่นะครับอาจจะทำเป็นห้องนอนก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้ของในร้านค้ามันมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยอ่ะอาจจะเป็นอ๋อด้วยความแบบ มันอยู่สูงไหมมันเลยแบบว่าไม่มีแบบผลิตไฟใช้เองไม่ได้อย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าแบบเดินสายไฟแล้วมันคงลำบากเลยก็เลยแบบใช้โซลาร์เซลล์เอาแทนนะครับไปขึ้นมาต่อมาเป็นการทำหลังคานะครับพาดหลังคาไปเลยอันนี้เขาเรียกว่าแบบเพิงหมาแหงนนะเพิงหมาแหงนเออเหมือนจะชนหัวแล้วเนี่ยเอาจริงแล้วก็เอาไม้น่าจะเป็นไม้ท่อนนี้นะครับเอามาใส่ไว้ข้างบนสิบเอ็ดแท่งเอ้ยสิบเอ็ดแท่งอะไรวะสิบเอ็ดเอ่อสิบเอ็ดแผ่นเออไม้เรียกแล้วเรียกเป็นแท่งเลยกูงงมากเรียกมาจิ้มฟันเลยปึ๊บพาดเข้าไปพาดพาดพาด ข้างล่างพาดโอ้ขออนุญาตปีนขึ้นมาบนข้างบนเลยแล้วกันนะครับกายกรรมสักนิดหนึ่งโอเคแปะเข้าไปแปะเข้าไปเอาเกินอีกสองอันอ่าโอเคแล้วก็ใส่กระจกนะครับอุ้ยอันนี้เป็นแบบ rooftop หรอดูดาว สวยสวยเลยสวยเลยเอ่อเก็บไม้ก่อนนะครับแล้วก็ใช้ไม้แผ่นที่ผมมีหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ใช้ไม้ปิดผิวนะครับน่าจะเป็นตัวนั้นที่ผมหยิบมาตั้งแต่ตอนต้นเกมเอออยู่ไหนวะอ่าอยู่นี่เจ็บเจ็บพอไหมเก้าสิบหกแผ่นอ่าพออยู่นะครับเขาให้มาเก้าสิบสองโอเคเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บน่าต้องปิดจากข้างนอกนะครับอุ้ยมองฟ้า แน่แดดแยงตาเหลือเกินแผ่นสุดท้ายเย้เสร็จแล้ว ต่อมาเหลือเอ่อหลังคาหรือเปล่าครับนี่แท่งเหล็ก แล้วแท่งเหล็กผมไม่มีอะดิ แท่งเหล็กต้องสั่งนะครับ ใช้ทั้งหมดเอ่อ material post เอ้ย metal post นี่คืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ ใช้ทั้งหมด สี่สิบ อัน สั่งมา สามสิบ สี่สิบห้า แล้วก็ขอ solar rooftop อีกสัก แปด อันนะครับ แล้วก็ railing อันนี้เอามาเผื่อไว้เลยเนาะอาจจะต้องใช้ไม่รู้ เอามาเผื่อ สอง อันแล้วกันอาเจกก็ได้แบบไม่ต้องมาหลายเที่ยวนะครับ มา ผมจะลงเป็นแบบคนดีๆบ้าง ไม่อาเจกมาแล้ว <laughs> เจกมาแล้วอู้ลงมาก่อนเลย เจกมาแล้วไง นี่ปึ๊บปึ๊บเก็บมา เก็บมา โอเค มาแล้วลิฟต์มาพอดี ผมว่าน่าต้องไปซื้อเพิ่มนะ โซลาร์เซลล์แปดแผ่นน่าจะพอนะครับ แสดงว่าไอ้แท่งนี้ที่เอามานี่จะเป็น เอ่อ ฐานของโซลาร์เซลล์หรือเปล่า โอ้ยล่วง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 อ๋อไม่ใช่ รั้วนะครับ รั้วนอกบ้าน นี่นี่อุ้ยมีรอยมีแบบมีการเชื่อมด้วยว่ะอุ้ยสวยอะทำไมทำรั้วสวยมากเลยวะ อันนี้อันนี้ก็คือแบบเสียวๆนะ <laughs> เสียวๆหน่อย ลุ้นอยู่ จะแตกไหมสักวันหนึ่งนี่ แล้วก็เอาไม้นี้นะครับใช้แค่สามอันเองเหรอ จริงไหมเนี่ย จริงซื้อมาตั้งเยอะ <laughs> ซื้อมาเยอะมาก install the door นี่ใส่ประตูเข้าไป โอเค yeah brilliant เสร็จแล้ว แล้วก็ใช้แผงโซล่าเซลล์สามสิบสามสิบเจ็ดแผ่นเนาะ ตายแล้วกูปึ๊บปึ๊บสามสิบสองโอเค เดี๋ยวต้องลงไปรับเพิ่มก่อนไงเสกมาทั้งหมด สี่สิบ แผ่นนะครับ แล้วก็เราจะแปะข้างบนเลย ขออนุญาตปีนขึ้นมาข้างบนนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ เป็นแบบโซลาร์เซลล์เล็ก แล้วคือหลังคาโซลาร์เซลล์ล้วนอย่างนั้นเลยหรือ คือพี่กะจะไม่ปูหลังคาอะไรเลยใช่ไหมครับ มันรั่วนะ <laughs> ตามความจริงก็อาจจะรั่วนะครับโซลาร์เซลล์แบบเนี้ย โอ้แต่ว่าสวยอะ คือสวยเลย แล้วก็เอาอันนี้ เก็บมา เก็บมาฮึบ แปะข้างบนเออแล้วก็ปิดมุมอีกฝั่งหนึ่ง น่าจะเป็นอันเสร็จสิ้นกับบ้านหลังนี้ จึ๊บ โอเค เย่ congratulation อ๋อ ต้องมีอันนี้คืออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เอออ่า ปิดมุม ปิดมุม อ่า มี มีแบบกันรั่ว กันซึมนิดหน่อย โอเค เสร็จยัง ยังไม่เสร็จเหรอ House the Lock เอ้ย เสร็จแล้วครับทุกคนหูสวย สวยมาก คือสีไม้กับแผ่นโซลาร์เซลล์บนหลังคา สวยจัด ไป มาเดินทัวร์ข้างในก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขายของตรงนี้แป๊บนึง เราเราต้องหาตังค์ไปทำ map อื่นด้วยนะครับ <laughs> ไม่งั้นไม่มีตังค์นะ โอเค ขายไป อะไรที่แบบซื้อมาเกินก็ขายทิ้งไปนะครับ โอเค พวกนี้ขายไม่ได้ อันนี้ขายได้เว้ย นี่ขายได้ ขายไปก่อน โอเค เก็บทุกบาททุกเม็ดทุกสตางค์นะครับ แล้วก็ของพวกนี้ เคลียร์นิดนึงเพื่อความสวยงาม เอ่อ เอามาถมๆไว้ตรงนี้ <laughs> แล้วตัดไม้มาซะเยอะเลยอะตัดไม้มาหมดป่าเลยมาครับ บ้านบนหินของเรา โอ้โห ข้างล่าง เออประมาณบ้านหลังนี้นะอีกประมาณสักยี่สิบปีผมว่าน่าสวยนะไอ้พวกตอไม้ให้มันขึ้นใหม่เนี่ยให้มันโตก่อน <laughs> โอเคเข้ามาในบ้านกันนะครับ นี่ เป็นกำแพงอิฐนะครับ แล้วก็ข้างในนี่เป็นไม้แบบไม้สีเข้มๆนะครับ แล้วก็กระจกรอบทิศทางนี่ทุกคน ทุกคนดูฉากนี้แบบ จืดดืดดืดหูสวยจัด คือแบบกว้างใหญ่ไพศาลมากมาแล้วก็พื้นนี่อาจจะแบบเอามานั่งเล่นนะครับ กินหมูกระทะอันนี้แล้วก็มองพื้นมาด้วยเออน่าจะอร่อยน่าดู <laughs> ไปขึ้นมาชั้นสองนี่ครับชั้นสองนี่ผมว่าเหมาะแก่การเอาเตียงมาวางตรงนี้เนาะแล้วก็นอนดูดาวตรงนี้แล้วก็หลังคาโซลาร์เซลล์นี้แจ่มเลยครับทุกคนมาบ้านหลังนี้ไปไหนเรามาดูมุมกว้างกันดีกว่านะครับเอ่อนี่ photo mode โอเคบินมาหูสวยเดี๋ยวผมขอหามุมที่แบบปิดไม้ข้างหลังก่อนอ่าประมาณนี้เป็นไงเป็นไงโอ้ยโอ้ยข้างล่างดูไม่ได้ <laughs> ข้างล่างดูไม่ได้ขอสงวนไว้นะครับขอสงวนข้างล่างไว้นี่เหรอสวยจัดนะครับทุกคนโอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับตอนนี้ก็ถึงพันคนแล้วมาเดี๋ยวก็เจอหน้ากันต่อนะครับให้ถึงแสนคนภายในพรุ่งนี้ <laughs> ได้ที่ไหนแล้วขอบคุณทุกคนมากนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์คลิปกันสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนแต่ว่าผมอาจจะเล่นเกมนี้ไปให้มันจบ chapter ก่อนเลยแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนเกมมันนะครับจะได้แบบไม่มีขาดตอนนะต่อเนื่องทีเดียวนะครับก็บ๊ายบายนะครับทุกคนไว้เจอกันกับบ้านหลังหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย